สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สู่ขู่สุคน สวัสดีลุงป้าลูกหลาน ผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้วันที่สิบแปด นะครับที่สิบแปด อ่า ได้รับสายจากหลวงปู่ภูเวียงพี่น้อง นะครับ หลวงปู่ภูเวียงเพิ่นอดบ่ได้ทนบ่ได้พี่น้อง นะครับเลขเพิ่นงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าหลุดพี่น้อง นะครับเพิ่นก็เป็นแชมป์สายอำเภอภูเวียง นะครับแชมป์ตั้งแต่ผมทำคลิปมา เฮ็ดช่องมาเปิดช่องมากับปู่ภูเวียง ค่อยอุ้มค่อยสู้ นะครับค่อยส่งคลิป อ่าเลข ให้อยู่ตลอดพี่น้องนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเขาดีเป็นแต่นายตอนแรกๆพี่น้องเขาดีดีครับประมาณหลุดได้สองสามงวดนี่พี่น้องเนาะงวดหมดผ่านมามึงนึงกะ วันที่สิบหกก็หลุดพี่น้องนะครับสำหรับเด็กปู่ภูเวียง นะครับถ้าเป็นแชมป์ก็เป็นแชมป์สายอำเภอภูเวียงพี่น้อง นะครับเขาดีเป็นตาหน่ายให้กันแหละพี่น้องแต่ว่ามันหลุดจะสองสามงวดนี้ นะครับงวดนี้จะเป็นยังไง ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับสำหรับแนวทางของปู่ภูเวียงพี่น้อง นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าปู่ภูเวียงอยู่อำเภอใดอยู่อยู่บ้านใด อยู่วัดใดอยู่ป่าวัดป่าใด นะครับเพิ่นบ่ให้เว้าให้บอกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นให้ฉายาว่า ตั้งฉายาเป็นปู่ภูเวียงกับพ่อพี่น้อง นะครับ อาพี่น้องไทยทำบรรยากาศอยู่ที่ในบ้านพี่น้องมันบ่เป็นตาเบิงก็เลยบ่ต้องถ่ายให้เบิงดอกพี่น้องเบิงแต่ตัวเลขกับพ่อ นะครับขอตัวเลขเข้าเข่ากับพ่อละพี่น้องนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหรูหราก็ได้ดอกพี่น้องเนาะ คอยเป็นคอยไปคอยเบิ่งคอยแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าป่าลูกหลานช่องน้อยๆช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนซอยอุ่มซอยตุ่มซอยหุ้ม ซอยตุ่มซอยอุ่มซอยโฮมนะครับซอยยู่ ซอยยกซอยย่องขึ้นให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตามกับบ่หลาย ฝากพี่ฝากน้องน้ำสุขุทุกคนล่ะพี่น้องนะครับ ซอยผักซอยดันลูกหลานทองทวีคนเดิม ให้ มีผู้ติดตามนำหลายๆในเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟัง นะครับบอกพี่บอกน้องกดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามให้ลูกหลานนำแน่ นะครับเนาะ เอาพี่น้องนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คืองวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขปู่ภูเวียงนะครับงวดที่ผ่านมา ปู่ภูเวียงให้หลุดพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งที่แปด นะครับลูดที่หลักแปด นะครับทั้งช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมผมนี่ นะครับ ทุกๆอาจารย์แทบทุกอาจารย์พี่น้องเนาะ ทุกๆอาจารย์ที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้เลขที่บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้ก็ให้ตัวเดียวบาง นะครับส่วนมากสิให้ตัวเดียวนะครับสิบ่ให้ อ่า หนึ่งตัวมาอ่าสองตัวมาตัวหนึ่งเพิ่นสิให้แบบนั้นพี่น้องเพิ่นมักสิให้เป็นตัวเดียวรูดตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับแล้วก็ถ้าวิ่งก็วิ่งบนหนึ่งตัววิ่งล่างหนึ่งตัวนะครับทางช่อง YouTube ทวีสิเป็นจังซั่นหรือว่าอ่าทางอาจารย์ที่เพิ่นส่งมาให้สิเป็นแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นปู่ภูเวียงให้วิ่งที่แปดรูดที่แปดพี่น้องเพิ่นจับที่แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้าแปดหนึ่งแปดสี่พี่น้องนะครับเลขเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขเพิ่นหลุดนะครับเอาก็เป็นกำลังแรงใจให้ปู่ภูเวียงคือเก่าพี่น้องนะครับมีเข่ามีถูกมีหลุดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยแทนปู่นะครับปู่ก็บ่รู้คือกันว่าเลขเข้าสิเข้าตัวใดสิออกตัวใดนะครับเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านั้นนะครับเนาะเอามีเข่ามีถูกมีหลุดละพี่น้องนะครับอย่าเฝ้าให้เฝ้าด่ากันพี่น้องนะครับมีเข่ามีถูกมีหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางปู่ก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะครับเอามาลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับที่ผ่านๆมานะครับก็เข้าดีเป็นตะนายคือกันพี่น้องนะครับเป็นแชมป์ในสายอำเภอภูเวียงนะครับแต่ว่าสองสามงวดที่ผ่านมานี่ปู่หลุดเด้อพี่น้องเด้อหลุดก็คือหลุดพี่น้องนะครับทางช่องเป็นคนบอกตรงๆถือก็คือถือนะครับบ่มีลงหลังบ่มีเก่งหลังหวยออกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบางคนบางท่านก็สิถามคอมเมนต์มาว่าเก่งหลังหวยออกหวยออกแล้วถูกแม่นจังบ่มีพี่น้องนะครับมีแต่ลงก่อนหวยออกทั้งนั้นพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องบ่ได้ติดตามครับพี่น้องบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามพี่น้องก็บ่ฮู้นะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ให้ดีเด้อพี่น้องเอาแต่คำสุภาพมาคอมเมนต์กันพี่น้องเนาะให้เกียรติกันพี่น้องฮักกันแพงกันนะครับเอ็นดูกันนะครับเนาะต่างคนต่างเข้าใจกันนะครับเว้าจากันให้ดีให้ดีให้ม่วนพี่น้องนะครับคนคือกันนะครับเว้ากันให้รู้เรื่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขปู่ภูเวียงนี่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับปู่ให้ที่แปดหลุดเด้อพี่น้องนะครับงวดต่อมานี่ปู่ให้มานะครับต่องวดเลยปู่ว่าโอ้มันเป็นจังไดมันคือบ่เข้าสั่นปู่ว่า <laughs> พี่น้องนะครับปู่ว่าจังไดมันคือบ่เข้าผมก็เลยว่าโอ้จักละปู่ปู่ผู้เฮ็ดเพชรจังไดล่ะผมเลยว่าสิพี่น้องแล้วปู่โทรมาก็เลยว่าปู่ก็เลยว่าปู่สิปล่อยเหรอดิปล่อยต่องวดโลดสั่นมันเป็นหยังบ่เข้าดีแท้สั่นว่าสุเทียมันก็เข้าดีแท้สั่นปู่ว่าเนาะพี่น้องนะครับผมก็เลยว่าเอาปู่ว่าจังสั่นก็เอามาปล่อยเลยปู่ซั่นเนาะโทรมาปู่ก็ได้ส่งแนวทางมาให้นะครับส่งมาให้ทางอ่าไลน์นะพี่น้องนะครับผมก็เลยมาหลอกลงในในสมุดของผมให้พี่น้องๆได้เบิ่งนำกันนะครับฝั่งขวามือนี่ก็เป็นงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนฝั่งซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบหก นะครับ ปู่ให้วิ่งที่หลักห้าพี่น้อง ลูดที่หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งที่หลักห้าลูดที่หลักห้ามีห้าเก้ามีห้าหก มีห้าสามมีห้าหนึ่ง มีห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่หกชุดหกหางพี่น้องนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งพี่น้องนะครับงวดก่อนมีอยู่ห้าชุดห้าหาง งวดนี้เพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเป็นหกชุดหกหางเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งให้ลูดที่หลักห้าสำหรับปู่ภูเวียงงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับมักแล้วก็ค่อยจัดได้พี่น้องเด้อ ครับนี่คือเลขของปู่ภูเวียงพี่น้อง แต่ว่าปู่ก็มั่นใจว่างวดนี้เข่าแท้แน่นอนเพื่อนพี่น้องเนาะปู่บ่ได้วงกลมให้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปวงกลมเอาเองเด้อมักตัวใดก็วงกลมเอาเองพี่น้องสำหรับเลขปู่ภูเวียง นะครับแต่ก่อนก็เป็นแชมป์ตลอดกาลพี่น้องเนาะ เขาติดกันสุงวดพี่น้องนะครับเพิ่งมาหลุดสองสามงวดนี้แหละพี่น้องเนาะ ให้อภัยกันพี่น้องนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นเบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิมาตัวใด นะครับพี่น้องมักพี่น้องก็ไปจัด จองหาสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้อง นะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ พี่น้องหาเงินทองมันหายาก บ่พอซื้อก็อย่าซื้อพี่น้องเนาะบ่มักก็บ่ต้องซื้อ บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นนะครับเนาะหรือว่าบ่มักก็เลี่ยนผ่านนะครับอย่าเฝ้าให้เฝ้าด่าให้กับหลวงปู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่ก็เป็นเพียงแนวทางให้กับพี่น้องเฮาเพียงเท่านั้นผมก็เป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนำกันได้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้ว่าเลขหลวงปู่ที่เข้าสุกงวดสุกงวดพี่น้องเนาะก็เบิ่งนำกันเอานะครับถ้ามันเข้าก็ดีบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับลูกกลมๆมันไปได้ทุกอย่างพี่น้องเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องสู้ขู่สุกคนนะครับเอามาตอนพี่ตอนน้องตอนป้าตอนลุง สำหรับเลขปู่ภูเวียงนะครับเป็นส่งให้คำๆก็เลยรีบลงให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันนะครับโทรคุยกับปู่ภูเวียงแล้วเพิ่นก็จมว่าเป็นโลกเลขเพิ่นคือบ่เข้าเลขเป็นหยังคือบ่เข้าเพิ่นก็จมว่าอยู่พี่น้อง นะครับสติเข้าดีดีว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเนาะก็สูตรเก่าเพิ่นอยู่ว่าซั่นพี่น้อง นะครับเอา พี่น้องมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูสู่คนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำแน่นะครับขอขอหอยขอแขนน้ำพี่น้ำน้องสู่กูทุกคนคือเก่าแหละพี่น้องนะครับซอยตุ่มซอยโฮมนะครับซอยยู่ซอยยองนะครับซอยอุ่มซอยสู้ คำเว้าคำจา บ่ม่วนหูบ่ไพเราะสนองหูผิดคาดการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับความรู้จบแค่ชั้นป หกบางเที่ยก็เขียนบ่ถูกบางเที่ยก็เว้าบ่ บ่ถูกต้องนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ขู่สุคนทั่วประเทศนำกันที่เขามาชมคลิปทวีคนเดิมพี่น้องนะครับเนาะ ขอบพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดี สู่ขู่ทุกคนขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่ท่านให้ความหักความแพง ที่ท่านให้ความเมตตาสงสารกับทางช่องในน้อยช่องนี้ด้วยดีมาตลอดนะครับเนาะอาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยลุงป้าสู่ขู่สุคนนะครับซอยอุ่มซอยสู้ซอยตุ่มซอยโฮมซอยผักซอยดันให้ลูกให้หลานมีช่อง อ่าในช่องนี่มีผู้ติดตามหลายๆในพี่น้องเด้อนะครับสำหรับที่นี้ผมทวีคนเดิมนะครับขอให้พี่น้อง เฮงๆปังๆงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมา คือจังสายน้ำบ่ขาดสายนะครับกินกระยาให้ได้บกจกกระยาให้ได้ลงนะครับความเจ็บยาสิได้ความไข่ยาสิมี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮงเฮงปังปังตลอดไปเลยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ